สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำที่นอนที่หมอใช้เยอะที่สุดในกำแพงเพชรนะครับผม ตัวนี้ขายมาเป็น สิบ ปีแล้วครับ ตัวนี้จะขายดีมาก เป็นแบรนด์ TOMMY นะครับผม TOMMY คือตัวนี้จะเป็นทรงซาลาเปาเป็นที่นอนยางอัด ยางพาราผสมโพลียูรีเทนผสมฟองอัดขึ้นมาอีกหน่อย หนา แปด นิ้ว เย็บทรงซาลาเปานะครับ เห็นไหมครับ ทรงซาลาเปา อันนี้คือสามฟุตครึ่ง อันนี้หกฟุตนะครับผม ตัวนี้คุณหมอในกำแพงถ้าเอ่ยชื่อ จะรู้เลยว่าใครซื้อไปห้าหลังครับ สร้างบ้านเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วก็ซื้อมาหลังแรกก่อนสามฟุตครึ่ง ซื้อสามฟุตครึ่งเสร็จปุ๊บ มาซื้อหกฟุตอีกสี่หลังให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวนะครับ เขาบอกนอนดีมาก นอนดีกว่าแบรนด์ดังๆ ที่ราคาหลายๆหมื่นนะครับผม ขายดีจริงๆตัวนี้ ตัวนี้จากหกฟุต หมื่นสองพัน เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม ซูมมือนะครับ ห้าฟุตจาก หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หกพันเก้าร้อย สามฟุตครึ่งเหลือ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ซื้อวันนี้เป็นแบรนด์ TOMMY เดี๋ยวจะมีการร่วมสนุกชิงโชคแจกที่นอนฟรีด้วยนะครับผม เป็นทรงซาลาเปา ขายดีมาก ขายดีจริงๆ ขายดีแบบ คือต้องลองนอนนะครับ พอดีเมื่อวันก่อนคนที่นครสวรรค์ก็มาซื้อหลังนี้ ตีรถมาจากพยุหคีรีนะครับ มาซื้อหลังนี้โดยเฉพาะเลย วันก่อนก็ส่งกรุงเทพ ส่งกรุงเทพ โรงงานไปส่งให้ เห็นบอกว่าไปนอนอยู่สามวัน โอ้ชอบมากเลย เดี๋ยวจะกลับมาซื้อใหม่ ขายดีจริงๆ ตอนแรกมันมีอยู่ขนาดนี้เหลือแค่นี้เองครับผม ยังไงก็ลองมาดูนะครับ ไม่ปวดหลังแน่นอน ไม่ปวดหลังเพราะคุณหมอเขาการันตี ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ